กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องป่ายสกุลสกลมาพบกับสาวเอื้องพาแซ่บ Channel วันนี้สาวเอื้องจะพามากินก้อยเนื้อ <laughs> สายดิบอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้าก้อยมาจ้าพี่น้องจ้าทั้งทางไทยทั้งสปปลาวมาแซ่บๆกับสาวเอื้องนะจ้าก้อยหลายอยู่เด้พี่น้องจ้าเดี๋ยวสาวเอื้องสิกวดนี่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าสาวเอื้องก้อยรสจัดจัดจัดจ้านไปเลยนะคะ จัดไปจัดไปเลย มาจ้าพี่น้องจ้าทั้งสีปากทั้งก้อยเนื้อมาโอ้ยพ่อแม่พี่น้องเห็นบ่พี่เนื้อก้อยเนื้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาจ้าพี่น้องทั้งทางไทยทั้งสปปลาวทั้งต่างประเทศ Everybody on the world come to eat with me ข้าวเหนียวฮ้อนๆพ่อแม่พี่น้องจ้ามันสิฮ้อนบ่มันสิติดมือสาวเอื้องอยู่บ่กินข้าวเหนียวมื้อนี้จ้ามาจ้าพี่น้องจ้าเอ่อก่อนอื่นกับสาวเอื้องฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้สาวเอื้องนำแน่นะคะพ่อแม่พี่น้องจ้ากล่องเดียวอีกแล้วบ่ <laughs> ผักแข้งๆสาวเอื้องกับมีผักชีลาวแล้วก็สะระแหน่นะคะพี่น้องจ้าแล้วก็ถั่วถั่วแขกจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าสาวเอื้องกับบ่มีถั่วไทยเนาะค่ะสาวเอื้องกินถั่วแขกนะคะ มันก็จะคล้ายๆตัวไทยของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็กระหล่ำนะคะพี่น้องจ๋าแล้วก็พริกสดแล้วก็หัวหอม หัวหอม หัวหอมใหญ่นะคะ พี่น้องจ๋าแล้วก็กระเทียมนะคะ พี่น้องจ๋า garlic แล้วก็เอ่อ <laughs> อิหยังล่ะพี่น้อง เอ่อกระหล่ำแก้ว <laughs> เก็บผักในตู้มากินคือเก่าพ่อแม่พี่น้องจ๋ามาแซ่บๆกับสาวเอื้องเลยจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าหิวข้าวแล้วจ้านี่จ้า <laughs> ก้อยเนื้อสดๆก้อยเนื้อดิบเนาะจ้าพี่น้องจ๋าก้อยเนื้อเนเธอร์แลนด์ <laughs> beef เนเธอร์แลนด์เนาะจ้าพี่น้องจ๋าเอลิสไม่เอานะลูก เอลิเซียมาจ้าพี่น้องจ๋าก็ข้าวเหนียวห่อนๆหนึ่งจน <laughs> หนึ่งห่อนๆจนเย็นหมดแล้วพี่น้องจ๋านี่จ้าติ๊บเข่าเท้าเรื่อง <laughs> มาจ้าพี่น้องจ๋ามาแซ่บๆกับสาวเอื้องเลยจ้า กินข้าวกับสาวเอื้องเลยจ้า ก่อนอื่นสาวเอื้องก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องที่บ่กินดิบกิน <laughs> เนื้อดิบนะคะ แล้วก็ไม่กินเนื้อนะคะ มาให้กำลังใจสาวเอื้องกะ <laughs> รับชมนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋าผู้ใดบ่กินเนื้อบ่กินดิบกะสาวเอื้องขอโทษขออภัยนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋ามาจ้าพี่น้องจ๋าทั้ง <laughs> เอื้อนแล้วบ่เนาะ <laughs> ทั้งทางไทยทั้งสปปลาวทั้งต่างประเทศมาจ้ามาแซ่บๆกับสาวเอื้องจ้าก่อนอื่นสาวเอื้องก็ขอจวดก่อนเลยนะคะพี่น้องจ๋า <laughs> สาวเอื้องสายจวดเนาะค่ะแล้วก็กินเนื้อดิบ <laughs> แก้คาวไปก่อนนะคะพี่น้องจ๋ามันไม่คาวเลยค่ะสาวเอื้องทำรสจัดจ้านเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ข้าวเหนียว
Nee, niet meer gooien.
<laughs> ลูกสาวกำลังดื้อ หิวข้าวแล้วพี่น้อง หิวข้าวแห้งมาจะมากินก้อยกับสาวเอื้องเลยค่ะ อืม สะระแหน่พี่น้อง อืมคือว่าหั่นตอนหน่อยอยู่ <laughs> อืม ลูกโดดเนี่ย อืมเผ็ดคัก อืม เก็บผักในตู้มากินอีกพี่น้องจ้า อืมเผ็ดแห้งละ ผักชี You want to eat with me, Peter?
อืม
Can do one thousand follow. Make special.
<laughs> คุณจ๋าว่าหืม one thousand follow I eat uh, the fish uh,
Or when you have
special fish.
paid subscription, then I do uh, when yeah. Then a special. Uh, when you have paid channel, then I want to do for you too.
You talk too much. <laughs> เวลาทำคลิปเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า <laughs> คุณจ๋าเพิ่นก็อยากมา enjoy สาวเอื้องก็เลยว่า กินอันนี้ไหม เพิ่นบอกว่าฮอดพัน subscribe เพิ่นสิกินมากินนำมาให้ one thousand subscribe แต่วันพอฮอดพัน subscribe สาวเอื้องสิ eat uh, the fish special the fish นะคะพี่น้องจ๋าเออ <laughs> สาวเอื้องว่าไว้อะสาวเอื้องว่าอัน my husband cannot eat fish special fish uh, when one thousand subscribe.
Oh.
<laughs> Peter, you not talk with me now. Uh, <laughs> stop. I don't want. Uh, เบื่อ เบื่ออีหลีพี่น้อง เวลาสิทำ YouTube อันทำคลิป คุณสาเพิ่นก็อยากมา enjoy นำ บ่รู้บ่เข้าใจคือกัน เหมือนอารมณ์กิน ไม่ enjoy มันมันเกือบกินบ่ได้แหมพ่อแม่พี่น้องจ๋าจักสิมาเว้านำเฮ็ดหยัง บ่เข้าใจฝรั่ง ฝรั่งบ่เข้าใจ โมโห อืม อืม เอมิลี่ เอมิลี่ไม่เอานะลูก อืม เกือบกัดมือเขาของ อืม จกข้าวเหนียว ดีนะข้าวเหนียวห่อนบ่ติดมือ อืม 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 กระเทียม อืม แสบปากเลยพี่น้อง กระเทียม อืม กะหล่ำ ไปให้ป๊าป๊าเปิดให้ไปลูกไป Open open telephone นะ อืม อืมกัดมือกับของแหละกูว่าแหละ อืม <laughs> เข่าก็เฮียอีกพี่น้องเอ้ย จะมันยาก ยากทั้งลูกทั้งผัว สิเฮ็ดคลิป บ่ตัดดอกคลิปนี่ ยาวๆไปเลยพี่น้องจ๋า เบื่อหน่าย
Uh, Thai keyboard. Uh, okay.
เปิดอันการ์ตูน
Uh, no, no, uh,
การ์ตูนให้ลูกก็บ่ได้อัน
not have English keyboard.
YouTube สิ
Uh, nee, nee, nee. Uh, okay, yeah.
อืม
But this is uh, Thai.
เปิดการ์ตูนให้ลูกก็บ่เป็นในโทรศัพท์
Yeah, not can cartoon in Thai. Uh, I cannot speak Thai.
Yes. Yeah.
Where? Where have?
No problem open นะ
Uh,
มาจ้าพี่น้องจ้ามากินกันต่อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า ไปขัวสุกมาแล้วจ้าพี่น้องจ้ามันขาดขาดตอนเนาะจ้าพี่น้องจ้าพุ่น ควนขึ้น เห็นควนขึ้นบ่พี่น้องจ้า <laughs> ขัวมาแล้วบัดนี้ <laughs> กินสุกแน่พี่น้องจ้าบัดนี้ ยังไม่ทันอิ่มเลยจ้ะ สุกแล้วบัดนี้พี่น้องจ้า ทั้งสุกทั้งดิบเนาะ อืม หอมๆเลยพี่น้อง หิวข้าว อืม ทั้งสุกทั้งดิบพร้อมกันเลยพี่พ่อแม่พี่น้องจ้ามื้อนี้จ้า อืม <laughs> สะระแหน่ อืม ลืมปิดเสียงอากาศพี่น้องจ้า ยังดังอยู่ เสียงกวนนักดูดอากาศ แป๊บนึง <laughs> คลิปนี้ทรหดอดทนพ่อแม่พี่น้องจ๋า <laughs> ไปปิดเสียง ดูดอากาศมาจ้ะ อืม อืม ไปกลัวซุกมาแล้วเด้อพี่น้องอัน <laughs> เผ็ดเด้บัดนี้ อืม อืม เริ่มอิ่มแล้วเด้อพี่น้องจ๋า <laughs> สะระแหน่ เผ็ด อืม อืม อิ่มแล้วจ้าพี่น้องจ๋า ฝากกดไลค์กดติดตามให้สาวเอื้องนำแน่นะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋า สาวเอื้องว่าสิบอกว่าสาวเอื้องสิตำบักหุ่งให้เบิ่ง เบิ่งจ้าพี่น้องจ๋า สั่งมามันก็สุกหมดแล้ว ตำบ่ได้ละจ้าครับ สาวเอื้องก็กินบ่ได้เนาะจ้าพี่น้องจ๋าแพงพร้อม อย่างนี้แหละเขาถึงไม่บอกว่า ไม่อยากให้สั่งนะคะพี่น้องจ๋า เห็นบ่ค่ะ สั่งมา ร้านอินเดีย ก่อนสิสั่งสาวเอื้องก็บอกว่า เอาสีเขียวเนาะค่ะพี่น้องจ๋าส่งมาให้สาวเอื้องเห็นบ่ค่ะ นี่ค่ะ บ่ได้ส่งหรอก ซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านนะคะพี่น้องจ๋านี่แม่จ๋า สาวเอื้องสิมาตำจังใดล่ะพี่น้องจ๋ากินสุกสาวเอื้องกับ พอกินได้อยู่จ้าแต่บ่ได้กินกินบ่ได้หลายเนาะจ้าพี่น้องจ๋า มะละกอ มันสุกแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ไปซื้อเองดีกว่านะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋าแต่สั่งก็เจ้าหรือว่าโทรสั่งเพิ่นบอกว่าโทรสั่งฉันได้นะฉันก็บอกว่า เอามะละกอสีเขียวนะคะสี่ลูก เพิ่นเอาสีเหลืองมาให้ข่อย ข่อยสิบ่เอาข่อยกับ บ่แม่นจ้ะ คุณสาเป็นคนไปเอาค่ะสาวถ้าเป็นสาวเอื้องไปเอาเองนะคะสาวเอื้องจะไม่จ่ายเงินเลยนะคะแบบนี้นะคะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า ตำไม่ได้นะคะ นี่ค่ะสุกหมดแล้วค่ะตำบ่ได้หรอกจ้า ลูกหน่อยน้ำค่ะสาวเอื้อง ไม่ ลูกมันเล็กมากเลยนะคะ สิบยูโรนะคะพี่น้องจ๋า ว่าสิมาตำบักหุ่งแซ่บๆสนอกอยากโดนแล้วบ่ได้กินตำบักหุ่งก็บ่ได้กินพ่อแม่พี่น้องจ๋า <laughs> ตลกหลาย สรุปแล้วบ่ได้กินเนาะค่ะตำบักหุ่ง จะจะมาตำได้ไงคะมันเละแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋าปอกออกมามันก็เละแล้วค่ะแล้วแล้วไม่มีแต่เนื้อนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋าพันธุ์นี้มีแต่ในเลยค่ะในข้างในข้างในเม็ดเยอะมากเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋า บายบายค่ะพ้อกันคลิปหน้านะจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าสาวเอื้องกับมาจ่มให้ฟัง <laughs> คลิปนี้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าบ๊ายบายค่ะ love love นะคะบ๊ายบายค่ะ